สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ผมโยสุรพงษ์แจ้งจตุรัสเป็นผู้ก่อตั้งแฟนเพจสกพครับ ปัจจุบันทำงานรับราชการอยู่ที่สำนักงานศาลปกครองครับ ก็วันนี้นะครับมีเรื่องนะครับมาแจ้งน้องๆเกี่ยวกับเรื่องอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่น้องๆสามารถใช้เป็นช่องทางในการบรรจุสอบข้าราชการได้นะครับ นอกจากเรื่องของการสอบภาคกปกติประจำปีนะครับ ก็ยังมีช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือการสอบภาคกพิเศษ มีน้องๆหลายท่านเหมือนกันนะครับ อยากจะให้ทางแอดมินมาช่วยอธิบายในการสอบภาคกพิเศษ ก่อนที่เราจะมาดูในเรื่องของว่าการสอบภาคกพิเศษเป็นยังไง และแตกต่างจากภาคกปกติยังไง เรามาทำความเข้าใจเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการสอบภาคกโดยปกติก่อนนะครับสำหรับการสอบภาคกปกตินะครับ ก็จะแบ่งการสอบนะครับ เหมือนที่เรารู้กันเนาะทราบกันก็จะสอบนะครับในภาคกภาคขอและภาคคอตามลำดับนะครับภาคคอก็คือว่าจะสอบคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษเมื่อเกณฑ์ผ่านนะครับ แล้วก็มาสอบภาคขอตามวุฒิที่เราจบนะครับ หรือตามที่หน่วยงานเนี่ยประกาศสอบว่าต้องการวุฒินี้นะตำแหน่งเช่นตัวอย่างอ่ะพี่โยจบคณะสังคมสงเคราะห์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีหน่วยงานนะครับ หน่วยงานไหนที่เปิดสอบเกี่ยวกับเรื่องวุฒิทางด้านสังคมศาสตร์พี่โยก็ใช้ในตรงนั้นเนี่ยไปสมัครสอบเมื่อสมัครสอบนะก็สามารถเหมาะสมสำหรับสำหรับตำแหน่งนะภาคขอเสร็จแล้วเนี่ยคะแนนผ่านแล้วก็มาสอบภาคคอก็คือสัมภาษณ์ก็คือจะมีการรวมคะแนนเพิ่มภาคขอภาคคอเนี่ยแล้วก็ขึ้นบัญชีไว้แล้วหรือว่าเรียกบรรจุสอบข้าราชการ ซึ่งก็เป็นการบรรจุบรรจุสอบภาคปกตินะครับภาคกปกติก็คือจะสอบทำการสอบหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับโดยที่จะสอบโดยช่วงประมาณสักเดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือนสิงหานะครับนี่คือการสอบภาคกปกตินะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสอบภาคกพิเศษภาคกปกติจะเรียงกขอคอใช่ไหมครับทีนี้ภาคกพิเศษเนี่ยเราจะไม่เรียงกขอคอเราจะเริ่มต้นด้วยที่ภาคขอก่อนเราก็มาดูว่าภาคกพิเศษจะเปิดสอบนะครับสองครั้งต่อปีนะครับครั้งแรกนี่จะสอบประมาณสักปลายปีก็คือสักประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะครับส่วนครั้งที่สองเนี่ยจะสอบประมาณเดือนเมษาปลายปลายเมษาหรือว่าพฤษภานะครับโดยโดยประมาณเนาะกระบวนการขั้นตอนนะครับก็คือว่าจะมีหน่วยงานเปิดรับสมัครสอบก็คือเปิดรับสมัครสอบให้สอบภาคขอก็คือสอบภาคความรู้ความสามารถเหมาะสมระดับตำแหน่งนะครับวิธีเช็คของเราก็คือว่าเราไปดูว่าหน่วยงานนั้นเปิดตามวุฒิที่เราจบหรือเปล่าทีนี้ในตามวุฒิที่เราจบเนี่ยเราก็สามารถไปสมัครสอบได้โดยที่ในหน่วยงานนั้นมีประกาศว่ารับทั้งภาคกและก็คนที่ไม่ผ่านภาคกก็สามารถสอบได้เมื่อเราสมัครสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการสอบนะครับในภาคขอบางที่อาจจะให้สอบทั้งสองภาคภาคขอไข่และภาคคอควายเมื่อนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มให้น้องดูดีๆก็จะมีกลุ่มที่เป็นกปกติที่กปกติกที่ได้ภาคกกับกพมาอีกกนึงก็คือว่าก ที่ยังไม่มีภาคกเลยนะครับก็ให้มาสอบเหมือนกันพอสอบเสร็จแล้วเนี่ยผ่านทั้งคู่เนี่ยค่อยมาสอบภาคกพิเศษสำหรับคนที่มีภาคกอยู่แล้วนะครับก็สามารถพาสนะครับไปสอบภาคคอควายนะครับหรือว่ารอขึ้นบัญชีได้เลยแต่คนที่ไม่มีภาคกนะครับจะต้องลงมาสอบภาคกพิเศษก่อนย้ำนะครับคนที่ ไม่มีภาคกนะครับต้องสอบภาคขอหรือภาคคเนี่ยเสร็จแล้วผ่านถึงมาสอบภาคกพิเศษภาคกพิเศษก็จะใช้หลักเกณฑ์เดียวกับภาคกปกติก็คือไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเพราะว่าเป็นหน่วยงานของกพนะครับในการเปิดสอบแต่จะแตกต่างกันที่ว่าถ้าน้องตกภาษาอังกฤษน้องจะไม่สอบสามารถซ่อมได้เหมือนภาคกปกติเนาะเมื่อสอบภาคกพิเศษผ่านนะครับน้องก็จะมาเหมือนคือสอบภาคคอควายหรือว่าขึ้นบัญชีให้หน่วยงานนั้นๆนะครับแล้วก็มันก็มีสองช้อยนะเวลาน้องไปสมัครสอบในหน่วยงานไหนเนี่ยน้องก็ได้ขึ้นบัญชีในหน่วยงานที่น้องไปสมัครสอบแล้วก็น้องจะได้ใบรับรองภาคกพิเศษซึ่งเป็นใบใบรับรองเนี่ยที่มันเหมือนกับภาคกปกติเลยนะครับน้องสามารถใช้ภาคกเนี่ยไปสามารถสอบภาคกในหน่วยงานอื่นๆตามวุฒิที่น้องจบได้นะครับนี่ก็เป็นการแตกต่างข้อแตกต่างนี่ก็มีนี่ก็เป็นข้อแตกต่างสำหรับภาคกปกตินะครับแล้วก็ภาคกพิเศษยังไงน้องก็ลองไปศึกษานะครับทั้งสองเส้นทางดูนะครับเพื่อที่ว่าปีหน้าเนี่ยปีนี้นะครับก็ยังมีการเปิดสอบครั้งที่สองอยู่ยังไงเดี๋ยวน้องลองไปศึกษานะครับว่าหน่วยงานไหนเนี่ยมีการเปิดสอบไปหรือยังรับสมัครเสร็จหรือยังจะสอบเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ถ้าใครไม่ทันไม่เป็นไรครับให้น้องจำไว้นะครับว่ามันมีสองเส้นเส้นทางนะครับในการสอบข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกปกตินะครับแล้วก็ภาคกพิเศษน้องเอาไปศึกษาทำความเข้าใจให้มันแน่ชัดให้มันแจ่มแจ้งและรับรองว่าน้องจะสามารถในการวางแผนในการอ่านหนังสือวางแผนในการสอบได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ถ้าน้องยังสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ใน inbox ของเพจได้เลยนะครับแล้วช่วงนี้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับติดตามทั้งสองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจนะครับสกพแล้วก็ทางไลน์แอดนะครับรับรองว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่นะครับเราจะมีเนื้อหาจะมีแนวต่างๆข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่มันเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมให้กับน้องๆยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ